สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนทำหมูสับกระเทียมพริกไทย ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ วัตถุดิบไม่เยอะ ใช้เวลาไม่นาน ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ รอให้น้ำมันร้อน แล้วใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมหอมและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นลดไฟลงแล้วตักกระเทียมขึ้นพักไว้ ใส่หมูสับลงไป ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ผัดให้กระจายตัว อย่าให้จับกันเป็นก้อนนะคะพอหมูเริ่มเปลี่ยนสี ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา หยดซีอิ๊วดำลงไป สัก สองสาม หยด พอให้มีสีสันค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกเข้ากันดีผัดไปเรื่อยๆ จนกระทะเริ่มแห้ง ถ้ามีน้ำมากเกินไป ก็สามารถตักน้ำออกได้นะคะ ส่วนพี่อ้อไม่ได้ตักออกนะคะ แค่ผัดไปเรื่อยๆ ไม่นานน้ำก็เริ่มงวดลงแล้วค่ะเมื่อหมูเริ่มแห้งแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยพริกไทยป่นอีกครึ่งหรือหนึ่งช้อนชาตามชอบค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นลองชิมรสชาติดู ถ้าขาดเหลืออะไรก็สามารถเพิ่มเติมรสชาติได้เลยนะคะ ผัดต่อไปอีกจนกระทั่งหมูแห้งได้ที่ จากนั้นใส่กระเทียมเจียวลงไป ผัดให้เข้ากัน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดใส่จานกับข้าวสวย แตงกวา โรยหน้าด้วยผักชีหอมๆ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ